มาเด้อพี่น้องมากินราดหน้ากุ้งสดเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่เนี่ยใส่จานไว้แล้วนี่เดี๋ยวแม่น้อยก็จะปรุงไปกินไปคุยกันไปเนาะมาเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาลงไม้ลงมือกันเลยเนาะค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกันจ้า มามื้อนี้รอราดหน้าพี่น้อง นี่เลยราดหน้าน้ำฉ่ำๆเห็นไหมคะ พี่น้องเห็นแล้วเนาะซิมน้ำก่อนเด้อ บ่ปรุงก็แซ่บแล้วนะคะ มันเมาเอาเด้ แต่ว่าไม่น่าอยากกิน ออกสมๆจังหน่อย เมนูเก็บตกทุกอย่าง นี่แหละ ใส่พริกดองไปแล้วเราก็ใส่พริกนี่เลย พริกผัดอเนกประสงค์ของเรา มันจะเพิ่มความอร่อย พริกผัดอเนกประสงค์เท่ากับเฮ็ดไว้แล้วนะคะอยู่ในหมวดหลากหลายความรู้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ไปหาเอานะคะในไฟ YouTube แม่น้อยมีให้ ผัดทอดต้มตุ๋นหมกซุป แจ่วน้ำพริก การเฮ็ดหมูยออย่างต่างๆมันจะแบ่งเป็นหมวดแล้วก็ตัวใดที่สมควรที่จะแนะนำเป็น แบบพี่น้องหาง่ายก็คือจะอยู่ในหมวดหลากหลายความรู้หรือว่าอาหารฝรั่งต่างๆก็แยกสัดส่วนไว้ให้แล้วนะคะ ชิม ถูกใจ กุ้งตัวใหญ่ๆ เมนูเก็บตก ให้มันนะ เอามันมาแล้วไหมน้ำตาล มาใส่มันสิหน่อยใจเนาะที่จริงมันก็พอแล้วหรอวะ มื้อนี้ไม่น้อยไป จัดการกับกรมแรงงานมาแล้วนะคะ เรียบร้อย ทุกอย่างโอเค คนที่ ดูแลแม่น้อยในกรมแรงงาน เขาก็ถามแม่น้อยว่า จะกลับมาตอนไหน เธอจะไปวันไหน ฉันไปวันอาทิตย์ กลับมาเดือนเมษา วันที่เท่าไหร่ ไหนได้ปะ ฉันมารายงานตัววันที่ 1 พฤษภาแล้วกัน วันแรงงาน เขาบ่เปิด เขากลับไปมื้อหลัง เนาะ ตอนนี้คนนั้น คนที่ดูแลแม่น้อยก็เลยว่า โอเค ตามนั้น ยังบ่หายป่วยนะคะ ยังเจ็บคออยู่ กินน้ำ กินข้าวไป กินน้ำรองคอไป เขาก็เลยถามว่า เธอเคลียร์ที่โรงเรียนหรือยัง ฉันเคลียร์แล้ว แล้วฉันก็ป่วยพร้อม แล้วฉันก็ได้ใบป่วยจากหมอแล้ว ทางผู้ดูแลเลยว่าดีมาก แล้วมื้ออื่น เขาสิจัดการกับโรงเรียนให้ ว่า ให้เซฟที่นั่งไว้ให้แม่น้อย ถ้าว่ามันยังพอมี เพื่อว่าถ้ากลับมา ถ้าที่นั่งพอ ถ้ายังมีอยู่ก็ยังได้กลับไปเรียนใหม่อยู่นะคะ หรือ มันกลับมามันอาจสิมีโปรแกรมใหม่ ของกรมแรงงานอีก แม่น้อยก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะคะ ซึ่งผู้ดูแลแม่น้อยดีมากมาก กำลังเข้าไปว่าสิถามขอพบลาว แล้วเพิ่นย่างออกมาพอดี ลาวมาจำแม่น้อยได้ เดี๋ยวว่า ฉันคิดว่าเธอจะมีความสุขมากๆเลยนะ ไปเมืองไทย <laughs> อีตาพี่บ่าให้ตอบแทน ฉันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เพราะว่ามันบ่เป็น มันบ่หนาว มันบ่มีหิมะ ว่าซั่น พ่อใหญ่กับคนดูแลแม่น้อยเลยหัวขวัญ พอเสร็จแล้วแม่น้อยก็ไปจัดการเรื่องสวัสดิการตัวเองค่ะ เกี่ยวกับเงินทอง ก็ไปจัดการแล้วเรียบร้อย แต่เขายังบ่ให้แม่น้อยยื่นกระดาษมื้อนี้ เขาให้ยื่นกระดาษวันศุกร์นะ เพราะมันจะเป็นผลต่อเงินของแม่น้อยนำ ให้ยื่นวันศุกร์ แม่น้อยก็ได้กินเงินไปถึงวันที่ 8 วันที่ 8 เดือนอาทิตย์หน้า ได้กินไปฮอดอาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่า แม่น้อยมีใบป่วยจากหมอนำ มื้อวานนี้ แล้วหมอเขาก็ส่งไปให้ที่กรมสวัสดิการแม่ไหย่น้อยแล้วเรียบร้อย เขาก็รับรู้แล้ว หมดปัญหาไปแล้วบัดนี้ เรื่องสวัสดิการ เรื่องกรมแรงงาน เรื่องโรงเรียน จบ เหลืออันเดียว ลุ้นอยู่ตอนนี้ก็คือ ลุ้นผลตรวจ ลุ้นผลตรวจว่าออกมาแล้วเป็นจั่งใด ถ้าทุกอย่างโอเค บ่มีปัญหา สาธุ ถ้าหมอจำเป็นต้องให้ยาก็สิได้เอายาไปพร้อมเลยจั่งซี้นะ ช่วงแม่น้อยอยู่แม่นบ่ล่ะ คันมาบอกทีหลังมันเอาบ่ทันเด้ บัดนี้ไปเอาไสล่ะคะ เขาปิดร้านหมดล่ะ ข้อยก็ไปเมืองไทยแล้ว พ่อใหญ่ก็เอาให้บ่ได้เด้ค่ะ บ่มีบัตรประชาชนแม่ไหย่น้อยก็ไปเอาบ่ได้เด้ ก็มีเวลา ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จ อัปคลิปให้พี่น้องไปนำนะจ๊ะ สิเริ่มเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าตัวเองสำหรับที่จะไปใส่ในเมืองไทยนะคะ ไปบ่กี่ตัวหรอกพี่น้อง ก็เหมือนบอกน่ะ จะเจอแต่ชุดเดิมๆแหละ เห็นแม่น้อยคลิปใดก็สิเอาเสื้อตัวนี้แล้วเนี่ย ส่วนของอื่นไม่มีเวลาไปซื้อเลย เพราะว่าอยากพักผ่อน อยากนอนให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณพี่สมหญิงนะคะ ที่จะมารอรับแม่ไหย่น้อยที่สนามบิน เพิ่นมาด้วยใจ เพิ่นด้วยความฮักแม่ไหย่น้อยนะ เพิ่นห่วงแฟนคลับนะคะ ก็สิมารับแม่ไหย่น้อยที่สนามบิน นัดแนะกันแล้ว แล้วก็นัดแนะหม่องยืนถ่ากันแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิหากันบ่พ้อ เพราะแม่น้อยก็บ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่นเนาะแต่เพิ่นเห็นเฮาแต่เฮาบ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่น เดี๋ยวพี่สมหญิงเพิ่นสิมารับแล้วก็เรื่องโรงแรมเรื่องหยังพี่สมหญิงเพิ่นรับจัดการให้นะคะก็ รับจัดการให้แล้วเพิ่นก็สิไปสอบถามไปเบิ่งรายละเอียดมาให้แล้วก็เดี๋ยวให้แม่ใหญ่เลือก ที่จริงว่าสิพักไปแถวลาดกระบัง พี่สมหญิงว่า มันไกลไป ถ้าหากพี่น้องสิไปหา พี่น้องในที่นี้หมายถึงพี่น้องแฟนคลับ พอซ้อมๆเมืองแล้วพี่น้องทางสมุทรปราการก็หลายๆพี่น้องแถวสุขุมวิทก็หลายๆก็เลยมันสิเป็นการยากสำหรับพี่น้องที่อยากเจอแม่น้อยเนาะหมายถึงว่าเฮาก็สิมากินข้าวอเมริกันแช่กันนั่นแหละ กินตำบักหุ่งส้มตำลาบก้อยร้านใดร้านหนึ่งข้างทางนี่ล่ะเดี๋ยวพี่สมหญิงแล้วรับหน้าที่ไปหามา มาเฮฮาปาร์ตี้กันตามภาษาพี่น้อง จะคิดว่าแม่น้อยเป็นเพื่อนผู้อื่นหรอก คิดว่าเป็นเอื้อยเป็นน้อง กันซะ เนาะอยู่กันไป คือว่าเขาพบเจอกัน แม่น้อยจะจัดให้หนึ่งคืนหนึ่งนะคะหนึ่งคืนสำหรับแฟนคลับ ก่อนที่จะลงไปศรีสะเกษนะคะ หลังจากพบเจอแฟนคลับแล้วเรียบร้อยก็ จะลงไปที่ศรีสะเกษนะคะ เพื่อไปทำบุญ ตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ ส่วนแฟนคลับทางสวีเดนที่โอนเงินเข้าบัญชีแม่น้อยมาแล้ว เดี๋ยว แม่น้อยไปถึงสนามบิน สวีเดนเดี๋ยวแม่น้อยแลกเงินเลยนะคะ แลกเป็นเงินไทยแยกเป็น ซองไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมื้อที่เฮ็ดบุญ จะประกาศรายชื่อนะคะว่ามีผู้ใดแน่นะคะไม่ต้องกลัวว่าแม่น้อยจะเฮ็ดให้เสียหาย รับรอง ไม่เอาเงินการทำบุญมาเป็นส่วนตัวเด็ดขาดนะคะบ่เคยนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจขอบคุณที่เชื่อใจกันเนาะค่ะ ส่วนพี่น้องทางศรีสะเกษ หากมีเวลาว่างอยากมาร่วมทำบุญมาได้นะคะเดี๋ยวมันแจ้งมือทีนึงนะคะว่า ไปถึงคุณหารก่อน ไปเบิ่งพระก่อนเพิ่นครบบ่ ไปปรึกษากับหลวงพ่อก่อน นะ จะซักอนิจจาหน้าธาตุสี่องค์นะคะ แล้วก็จะมีกับข้าวกับน้ำไปถวายวัด ส่วนสังฆทานเนี่ยบ่ซื้อเป็นห่อนะคะเดี๋ยวจะไปซื้อมาห่อ เอาเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อสังฆทานสำเร็จ ถามว่ามันง่ายไหมง่ายแต่บ่ดีเพราะว่าพระบ่ได้ใส่บ่เป็นความจำเป็นที่พระจะต้องใส่ ลางเทื่อก็เป็นชาเก่าแก่ แกะออกมาสบู่แต่โคตรตะปูตะปา น้ำดื่มหรือว่าน้ำผลไม้ก็จักจะชาติใดก็จักสิกล้าให้พระฉันเนาะ แม่น้อยตัดสินใจไปซื้อ แล้วมาห่อเอาดีกว่าสังฆทาน4ห่อห่อบ่ได้ยากมากมาย ย่างเข้าร้านแล้วก็ซื้อเข้ามาให้มันจบโลตัสบ้านแม่น้อยก็มี ซื้อของที่มั่นใจว่าพระจะฉันจริงๆ มั่นใจว่าพระจะใช้จริงๆ ว่าไปซื้อค่ะพวกที่มาห่อสำเร็จรูปบ่เอา ถึงเราไม่ห่อเป็นสังฆทาน เราซื้อมาเราแบ่งจะเป็นถุงหิ้วก็ได้ แล้วก็มัดเป็นสี่ห่อ แต่ให้ของข้างในนั้นเป็นของที่ได้ใช้จริงๆ เราก็ได้บุญถูกไหมคะ ส่วนแฟนคลับที่หาเพจแม่ไหย่น้อยแฟนคลับบ่เจอ เพราะว่าแม่ไหย่น้อยสิล้างบ้านนั่นนะคะ เมื่อวันที่ 7 ก่อนแม่ไหย่น้อยจะเดินทาง แม่น้อยจะล้างบ้าน เฟซบุ๊กแฟนคลับออก แม่น้อยได้สร้างบ้านหลังใหม่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นแม่ไหย่น้อยแฟนเพจนะคะ พิมพ์เข้าไปในเฟซบุ๊กเจอทันทีนะคะ สำหรับพี่น้องที่เข้าไปแล้วหาอันหม่องเก่าเจ้าของบ่พ้อ บ่ต้องตกใจค่ะ เฮาได้ย้ายบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ